แล้วสิมุน วัน3 โมงเขาก็ไปบ่ถามเขาวันเสาร์ เจ้าบ่มีกินวันหรอกมือ พอไปสองพวง
พระจันทร์กำลังขึ้นเลยครับ
อยู่แล้ว4 โมงเขาก็บ่ไปเลยวันเสาร์ ถ้าไปวันเสาร์ต้องพูด
นะฮะ พระจันทร์กำลังขึ้นเลยครับ
เพราะว่าต้องมาถ่ายที่เจ้าเนี่ย
ผมสิพาย่าง ไปครับ เดี๋ยวไปจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อน วันนี้มันออกพรรษาเนาะเนาะ มืดครับมืดมืด
วัดป่าหลัก8เด้อ ชื่อวัดนะ วัดป่าหลัก8
ป่าช้าเก่าแก่อายุนับร้อยกว่าปี ว่าผมเคยพามาแล้วเนาะตอนกลางวันเนาะ วันนี้ผมพามาสัมผัสตอนกลางคืน
กิโลหลายขนาด ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ บ่ได้มารบกวน บ่ได้มาท้าพิสูจน์อีหยัง เพียงแค่อยากเผยแพร่ ให้คนได้รู้ พอเขาได้มาสร้างวัดสร้างวาช่วยพระอาจารย์เพิ่น
นี่นะครับ นี่คือตอน นี่ก็คือ ตอนกลางคืนครับ คือตอนนี้คือเราอยู่ในป่าช้า เก่าแก่ที่อายุนับ ต้องบอกว่าเป็นร้อยๆปีครับผม เดินกันจักหน้อย
ปิดซะก่อน
เนาะปิดหยัง <laughs> ปิดหยัง
นี่ก็
ปิดหยัง <laughs> เออ เอาดิ ไฟดิ
สิขอสิซะก่อน
เออเออ
แต่ที่ลงพาไป
อันนี้เขาสิไปไสก่อน
ไปหาพระอาจารย์มึงแล้ว
ไปรับพร เข้าศีล
เออ
จุดธูป จุดเทียนแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้เพิ่นสิพาจุดเทียน เพราะเป็นวันออกพรรษาเนาะ พระจันทร์เต็มดวง วันศีลใหญ่
เพิ่นจุดธูปจักดอกนี่ตอนนี้ถามเพิ่นเด้อ
เอ๊ะจุดเทียน
ฮะ
ที่เพิ่นตั้งไว้ละมา
นี่นี่นี่
นั่นแหละ
เพิ่นจุดจักดอก เนาะจะไปเอามาก่อนสิ
สารนี่บะ สารนี่ก็จุดธูปสามดอกเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ยุไข่นะ
เป็นอย่าง โอ้โหดแล้ว สตาร์ทบ่ติด
แน่น
มาหยังนี่ถามนะ
ไม่อย่าง ไม่อย่าง
โอ้ย
จูงมาแต่ใส่จูงมาแต่ใส่
โอ้ปลาคาเขาวัดล่ะ
อ่าฮะ
มาแนวใดไปแนวใด
พี่อยากยุ่งให้หลวงตา
มามามา มาพี่ครับมาพี่ครับ มาเบิ่ง กลับมาใกล้ๆครับกลับมาใกล้ๆ อันนี้มากอย่างฮะเนี่ย
มักตุกา
มักตุมกา
เอาบ่แม่นมาเขียบบ่
เอามาเห็ดหยังฮะเอามาเห็ดหยัง
ตีนกา
อันนี้ตีนกา อันนี้มักตุมกา อันนี้ตีนกา
เฮ้ย
แล้วทีนี้น่ะ
สำนวนอีก
กระโตกา กระโตกาเดี๋ยวตามมา พอเล่นบ่หยอกว่ากับอาจารย์ครับ เพื่อนเป็นผู้อารมณ์ดี บ่หยอกกับเพื่อน อันนี้กับตีนกายดีนะครับเนี่ยเห็นมันนะตีนกายดีนะ อันนี้กับตูมกา อันนี้เสียดยังครับเนี่ยอันนี้เสียดยังครับ
เฮ้ยเขาจุดได้หยังบ่อยู่ตัว
จุดน้ำมัน
จุดน้ำมัน
เราเห็นกุฏิไฟ
เขาก็เฮ็ดตามประเพณี
เก่าอยู่บ่
ยังบ่ได้ไป
ตามประเพณีเข้าพรรษาออกพรรษา
ออกพรรษาครับ
เฉพาะออกพรรษานะ
ดูอีแม่บ่ต้องขับเนาะ
อันนี้เป็นตะเกียง ตะเกียงน้ำมัน
ตะเกียงน้ำมัน สมัยโบราณเนาะฮะเนาะ กันในนี้เนาะ เสียดายแล้วฮะ เพราะว่าไอ้มักตูมกากะงามงามครับนะ กระโตกากระโตกา
แม่นผู้ใดเป็นคนมาขูดนะ
โอ้ยจักไผละ
บ่โอ้ยเนาะ
บ่แม่นอะไรถือกล้องเหรอบ่
พูนผู้หนึงพูนผู้หนึงบ่มาแล้วแม่มาเข้าแล้วแม่นี่ มา มีส่วนร่วมนี่
พูดครับ เข็นรถมาตั้งแต่
โอ้โห
ทางวัดพูดฮะ
เครียด เครียดให้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ทรยศ
บ่มีผู้เฒ่ามามื้อนี้เพิ่นบอกว่าโอ้ยจุดเว้นหลายบ่อยากจุดได้บ่
พอ
บ่พอขาดอยู่อันนึงนะ
คือขาดอันหนึงบ่
เออ
เอาถามที่ลุงหนู ถามที่ลุงหนูว่าหมากตูมนี่เฮาเอามาแล้วเฮาเฮ็ดจังไดจังออกมาลักษณะนี้
เจ้าของก็ถามอยู่แล้วก็ถามไปเลย
อยากให้เจ้าถาม
ครับบักตูมนี่เฮ็ดอะไรครับนี่จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย พอเพิ่นให้ถาม
มันกับแม่นมันกับต้นตะก้อนแล้วทีแรกอะนะ แม่ลงมาจากต้นแล้วก็มาก็มาคูด
เออ
แล้วก็หาจังผ้า
อ่า
จังคดอันนั้นในมันอ้อเนี่ย
อ่าฮะตอนสดๆแมันบ่ฮะ
แม่ตอนสดๆครับ
ตอนสด
คดในมันออกมาแล้วก็เฮาก็เอาไปพึ่งแดดไว้
รุ่นลูกรุ่นหลานอาจจะไม่เคยเห็น
โอ้ยขาดอันหนึงเนาะ
ๆก็ยังว่าขาดอันนึง
จะฟ้าเลย ขาดตีนกานึงบ่
มันปีกาเนี่ยนะกาคนเดียวคนพันอันนี้
ยุงคืออะไรที่อาจารย์ ฮะ ยุงทำไมเยอะจังเลย
แมงไม้ครับแมงไม้แมงไม้
โอ้ยยังไม่ตีครับ
แมงไม้ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ที่หลายกว่าเสีย
เอาเห็นคักแล้ว
ต้องเมื่อได้วันนี้นะจำจีน้ำกันเด้อ เมื่อคืนนี้รถ เว้าเมื่อคืนเนี่ยค่อยขับรถมานี่แหละ
อืม
มันวูบอยู่แล้วหัวค่อยนะมันมีนกผลิตผ่านค่อยได้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ลมวันนี้เรื่องนี้เหรอ
อ่าอ่าอ่า
ลกว่าหามีเว้าเราสาเสียฟัง
มิติลี้ลับครับ
ค่อยมาหันน่ะเมื่อคืน
มิติลี้ลับ
เอาเรารถเรารถ
เมื่อวาน
อ่า
อยู่มองมันพูดนะที่ว่านั่นแต่ออด
แม่นบ่ โพ้นทั้งขวานะต้นไม้ใหญ่นะ
ครับพูดนั่นแหละทั้งวันนะเพราะว่ามันเสียงตลอด
อ่า
เจ้าต้องออกไปส่งซุ้มข่อยปากทางทุกวัน
อันนี้อย่างครับเนี่ยอันนี้อย่างครับ
น้ำมัน
โหอยู่ว่าน้ำมันอีหยังล่ะครับเนี่ย
น้ำมันมะพร้าว
บักกิน
อันนี้คือกระโตกา
ที่ดอกไปกิน
เป็นน้ำมันมะพร้าว
พ่อบ่ขวดเดียวเนี่ย
โอ้ยเหลือเฟือ
ข้อยสิมุมหน่อยวะ
ไปกิน
พยายามได้จุกรถมาเลย
แล้วจะกินอ๋อเข้า
ว่าเราบอกหลวงตาอยู่ ว่าเราเล่าหลวงตาฟังอยู่
ในโพนน่ะบ่
เออหลวงโพนั่นล่ะมองเก้านั่นล่ะ
เขาเพิ่นถาม
กระเทยแล้วก็มาสอนท้ายมอไซค์ซะสนุก
มาผู้เดียวบ่ย้านบ่เพิ่นเอา
ว้า บ่มีวันพระคือมาบ่ แต่เขาคือมาวันพระเนาะ
จ่าเลยเตีย มุบผมมาเลยแล้วผมเอ้า นกบอกว่าเอ้ามันมีนกมันเนาะผมก็เลย ว่าสิบอกว่าเราคุยกับตายบอกกับตายเมื่อคืน
โอ้ย มีแต่เข็ม
ยังบ่ชินบ่ฮะเนี่ย ยังบ่ชินเลยมันบ่ฮะเนี่ย
เข็มหลาย
ตอนนี้คือเอาถ้าให้น้ำมันมันบ่ครับน้ำมันมันขึ้นซึมขึ้นมาข้างบนบ่ฮะแล้วเราค่อยจุด
มันเข็ม
ตอนนี้เราก็ต้องไปเฮ็ดหยังก็ ทำวัดบ่หรือว่าทำวัด
ทำบัตรทำบัตร
ข้างในครับผมไปครับ
อันนี้แล้วจุดตัวไหนไปเนี่ย
ทำวัดแล้ว
โอ้ทำบัตรแล้ว อันจำบัตรได้จำตัวไหน
ทำวัด จำตอนทำวัดแล้ว
จนเมื่อยจำแล้วจนเขาจะมาซื้อแล้วจำจนเมื่อยจำแล้ว